สวัสดีครับพี่น้อง ก็มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านเกาหลีก็สิมาสวัสดีปีใหม่พี่น้องเฮาครับ สวัสดีปีใหม่ปี 56 ครับ ขอให้พี่น้องผู้ที่ติดตามทุกคน จงพบแต่ความสุขความเจริญครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ เด้อครับ ปีใหม่ตลอดปี 60 และตลอดไปครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ แค่มาสวัสดีปีใหม่ครับ อากาศสำบายๆ ครับมื้อนี้ ก็บ่หนาวปานใดครับ กับบรรยากาศที่อยู่เกาหลีครับ ก็ถือว่าอากาศช่วงนี้ก็หนาวแน่ครับพี่น้อง อากาศก็เย็นๆ ครับ มื้อนี้ก็เลยได้มาคุยกับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ในบ้านเกาหลีก็ดี ก็บ่มีหยังหลายครับ แค่มาอวยพรปีใหม่พี่น้องเฮาครับ สำหรับผู้ติดตามและผู้ที่บ่ทันได้ติดตามครับ ก็ฝากให้เด้อครับ พี่น้องเฮาทั้งหลาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ มื้อนี้ก็ดี กับบรรยากาศวันหยุดปีใหม่เนาะครับ พี่น้องเฮาทุกคนเดินทางกลับบ้านก็มี บางคนก็ถึงบ้านแล้ว ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ดี แต่อยู่เกาหลีก็บ่ได้หยุดดอกครับ บางหม่องก็หยุด บางหม่องก็บ่ได้หยุดครับ ในเกาหลีก็ดี มันก็ตรงเสาร์อาทิตย์พอดีครับ ก็เลยได้หยุด ถ้าหยุดบางโรงงานก็เต็มที่ก็หยุดแค่วันที่ 1 ครับ เพราะว่าปีใหม่ก็ของเกาหลีเนาะพี่น้อง มันก็บ่สำคัญปานใด ก็ถ้าเป็นเทศกาลตรุษจีน ตรุษจีนหรือซูชก ซูกาครับ ก็อาจสิหยุดหลายมื้อครับ แต่ปีใหม่นี่ก็หยุดแค่มื้อเดียวนี่แหละครับ หยุดวันที่ 1 บางโรงก็อาจสิหยุด เถ้าแก่อาจสิหยุดให้ ใจดีก็หยุดเสาร์อาทิตย์ มันก็อาจสิบ่คือบ้านเฮาเนาะพี่น้อง บ้านเฮาก็หยุดหลายแน่ ปีใหม่ก็ดี อาจสิหยุด 4-5 มื้อ เทศกาลบ้านเฮาเนาะ ปีใหม่ แต่เกาหลีเขาก็ถือว่าปีใหม่นี่ก็บ่สำคัญเนาะ มันบ่คือเทศกาลของเขาก็คือตรุษจีน ตรุษจีน แล้วก็ซูกา ซูชก ซูซอกเนาะพี่น้อง ก็หยุดหลายมื้อแน่ อันนี้ก็หยุดแค่เสาร์อาทิตย์ครับ ของผมก็ดี หยุดแค่เสาร์อาทิตย์ปกติอะครับ ก็บ่มีหยุดชดเชยครับ เกาหลีเนี่ย ถ้าวันหยุดตรงวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ บ่มีชดเชยคือบ้านเฮาครับ เกาหลีนี่ก็ดี นี่นะ เป็นเรื่องที่แปลก คือบ้านเฮาต้องหยุดชดเชยให้ แต่เกาหลีบ่มีหยุดชดเชยดอกครับ เฮ็ดไปโลด มึงหยุดตรงเสาร์อาทิตย์ก็ยังได้หยุด บางโรงก็บ่หยุดจ้อย ถ้าบ่สำคัญอีหลี เนาะ มันก็ประเพณีคนละประเทศกันเนาะพี่น้อง มันก็บ่คือกัน สิให้มันคือกันก็เป็นไปบ่ได้ ประเพณีแต่ละประเทศแต่ละบ้านก็บ่คือกัน มื้อนี้ก็เลยมานี่แหละครับ เว้าให้พี่น้องฟัง แล้วก็มาอวยพรพี่น้องผู้ที่ติดตามและบ่ติดตาม ผู้ที่ทันได้ติดตามก็ติดตามให้แหน่เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมีคลิปดีๆ ให้เบิ่ง มีหยังแหน่ครับพี่น้อง ก็สิมาลงให้เบิ่ง ไปไสแหน่ บางมื้อก็มีเฮ็ดงานนะพี่น้องเอ้ย ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ไปไสดอก เฮ็ดงานแหน่ วันหยุดก็ออกมาหากินข้าว คือจั่งมื้อนี้ก็ออกมาหากินข้าวพี่น้องเอ้ย อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นครับมื้อนี้ ผู้ใดสนใจก็มาเด้อครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวยังเปิดคือเก่าครับ ยังขายกับข้าวกับน้ำ อาหารไทยคือเก่าครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นอยู่คาซานครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็มาได้ครับ ขายคือเก่าครับ ขายอาหารไทย มื้อนี้ก็ออกมานี่แหละครับ หากินข้าวมาเล่นกับพี่สาวเพิ่นครับ อยู่ร้านนี้ ก็เลยได้เข้ามานั่งเล่น มาถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง ลงให้เบิ่ง ว่ามื้อนี้ไปไส มาอวยพรปีใหม่กันนี่แหละครับ เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ให้เด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องผู้ใหญ่บ้านเกาหลี ชาแนล ให้เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จะมีคลิปใหม่ๆ มาให้เบิ่งอีกครับ เอาครับ สุดท้ายนี้ก็ เอา ขอสวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับ ขอให้ทุกคน ผู้ที่ติดตามและบ่ติดตาม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองเนาะพี่น้อง ไปไสก็บ่ให้อดกิน ขอให้มีอยู่มีกินตลอดปี 65 หรือตลอดไป ให้รวยๆ เฮงๆ เด้อครับ สาธุพี่น้องก็ดี รวยๆ เฮงๆ ไปนำกันครับพี่น้อง ปังๆ ครับ สวัสดีครับ